ดุอาอ์อันทรงพลังที่น้อยคนจะรู้ฮะ แต่หลายคนอ่านอยู่เป็นประจำ แล้วก็ไม่รู้ว่าดุอาอ์บทนี้เป็นดุอาอ์ที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็มีอิทธิพลต่อชีวิตนะครับ นั่นก็คือ ลาฮาวลา วะลากุวะตะ อิลลาบิลลาห์ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาคนเขาอาซานนะครับ เขาก็ เวลาคนอาซานจะอ่านว่า ฮัยยะอะลัสศอลาห์ เราก็จะอ่านว่า ลาฮาวลา วะลากุวะตะ อิลลาบิลลาห์ ใช่ไหมฮะ จริงๆ เนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่ดุอาอ์ที่ตอบรับอาซานเท่านั้น แต่มันเป็นดุอาอ์ที่อิสลามส่งเสริมให้เราอ่านอยู่เป็นประจำนะครับ ลาฮาวลา วะลากุวะตะ อิลลาบิลลาห์ แปลว่าไม่มีพลังอำนาจใดนอกจากพลังอำนาจของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนฮะ เวลาเรามอบหมายพลังของเราทั้งหมดที่เราอยากได้เนี่ย ให้กับอัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นเจ้าของพลังที่แท้จริง มัน Amazing มากๆ มันสุดยอดมากๆ เลยนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเรามีพลัง โดยที่เราไม่ได้พึ่งพลังอำนาจของอัลลอฮ์และไม่ได้ขอจากพลังอำนาจของอัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่ผิดอย่างมหันต์เลย เวลารู้สึกท้อแท้กับชีวิต เรารู้สึกแบบ ทำไมปัญหามันเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ทำไมหนี้สินมันเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ทำไมอะ มัน เดี๋ยวปัญหาครอบครัว เดี๋ยวปัญหาความสัมพันธ์ เดี๋ยวปัญหากับคนนั้นคนนี้ เดี๋ยวปัญหาหน้าที่การงาน เฮ้ย พลังเราตก energy เราตก วิธีการแก้คือ ลาฮาวลา วะลากุวะตะ อิลลาบิลลาห์ นึกถึงพลังอำนาจของอัลลอฮ์นั่นเอง ยาอัลลอฮ์ แล้วพลางๆ ที่เราอ่านดุอา เรานึกถึง ยาอัลลอฮ์ ฉันไม่มีพลังอำนาจใดที่จะแก้ปัญหา ฉันไม่มีพลังอำนาจใดที่จะเคลียร์ นอกเหนือจากฉันจะขอพลังอำนาจจากอัลลอฮ์เท่านั้น โปรดส่งพลังอำนาจของพระองค์สู่มาตัวฉันหน่อย ให้ฉันมีกำลังที่จะก้าวข้ามกับปัญหา และก็มีพลังที่จะสู้กับชีวิตในแต่ละวันได้ เพียงแค่นี้ครับ คุณก็จะได้รับพลังอย่างมหาศาล เพราะคุณกลับไปสู่เจ้าของพลัง และคุณแทบไม่มีพลังอำนาจใดเลย แต่คนส่วนใหญ่หันกลับไปพึ่งพาสิ่งที่อยู่รอบๆ ตัวเขา มัคลุก ดุนยา โลกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีพลังอำนาจใด ทั้งๆ ที่พระองค์เป็นเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดินนะครับ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบใจเรื่องราวดีๆ แบบนี้ คุณสามารถที่จะรีบลงทะเบียนเข้ามาในการเรียนกับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมมีสัมมนาที่จะจัดขึ้นเร็วๆ นี้อีก 3 วันนะครับ นั่นก็คือสัมมนาปลดหนี้สินแบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครที่สนใจอินบ็อกซ์เข้ามา หรือใครที่ดูทาง TikTok สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ ถามเข้ามาอยากจะเข้าสู่สัมมนาการปลดหนี้สิน ซึ่งเราจะเรียนกันวันที่ 5 สิงหาคมนี้ เวลาบ่ายโมงจนถึง 6 โมงเย็น ซึ่งเราจะเรียนกัน 6 ชั่วโมง ซึ่งเนื้อหาเข้มข้นมากๆ ตอนนี้เรามีราคาพิเศษจากราคา 1,900 บาท เหลือเพียงแค่ 790 บาทเท่านั้น ว้าว แต่สิ่งที่คุณจะได้รับมันมากกว่า 790 บาท คุณจะเรียน 6 ชั่วโมง และจะมีกิจกรรม และจะมีเนื้อหา NLP และเราจะเรียนกันแบบวิดีโอคอลทางไลน์กลุ่มแบบ VIP แล้วเจอกันนะครับ เพราะโลกภายในของคุณเป็นตัวกำหนดโลกภายนอกของคุณครับ ขอบคุณครับ